ทำให้ ผักเขาสุกนิดนึงเนาะค่ะเนาะผัก ยอดฟักทองของเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ แต่ยังมาชิมรสดูนะคะแล้วก็จะใส่ใบแมงลักอันดับสุดท้ายก็คือเสร็จเลยนะคะทุกคน โอ้อร่อยมากๆเลยน้ำปลาร้าไปเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ในน้ำปลาร้าจะมีผงปรุงรสแล้วนะ อ๋อตอนนี้คือหอมมากๆเลย ยอดฟักทองลงไปนะคะ ขออภัยนะคะ เราต้มจืดแล้วนะคะหน่อไม้เนาะก็แกงไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆแกงไม่นานเนาะ ไม้ใส่พริกประมาณ เพื่อน น้ำก็เหนียวประมาณนี้นะคะเนาะ ข้าวเบื่อที่เราตำ ข้าวเหนียวที่แช่น้ำแล้วเราก็ตำรวมกับพริกด้วยนะ แกงหน่อไม้ของเราเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาปิดแก๊สแล้วนะคะ มาใส่พริกประมาณ น้ำพอดีรอบที่แล้วยายไม้ทำน้ำแบบ น้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำให้ ผักเขาสุกนิดนึงเนาะค่ะเนาะผัก ยอดฟักทองของเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ แต่ยังมาชิมรสดูนะคะแล้วก็ โอ้ยเลยนะคะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยทุกคนหอมใบแมงลักหอมแบบ น้ำพอดีรอบที่แล้วยายไม้ทำน้ำแบบ น้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ น้ำยะนางไปเลยเราไม่ได้แกงเยอะนะคะเนาะ แกงประมาณ1ถ้วยใหญ่ๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เปิดแก๊สแล้วน้ำยะนางไปเลยเราไม่ได้แกงเยอะนะคะเนาะ แกงประมาณ1ถ้วยใหญ่ๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เปิดแก๊สแล้วโอเคปิดแก๊สแล้วสุกแล้วค่ะ น่าทานจังเลยเพื่อนๆจ้ะ เราต้มจืดแล้วนะคะหน่อไม้เนาะก็แกงไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆแกงไม่นานเนาะ แกงไม่นานก็จะได้แล้วนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดี แกงไม่นานก็จะได้แล้วนะคะ อ๋อตอนนี้คือหอมมากๆเลย ยอดฟักทองลงไปนะคะ ขออภัยนะคะ เราต้มจืดแล้วนะคะหน่อไม้เนาะก็แกงไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆแกงไม่นานเนาะ มาใส่พริกประมาณค่ะเพื่อนๆดูน้ำเหนียวประมาณนี้นะคะเนาะ เหนียวประมาณนี้เอาใส่อีกนิดนึงนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดี นะคะหน่อไม้ไล่เนาะ ยายมายจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้เคี้ยวแบบอร่อยๆนะคะเนาะ จะใส่ใบแมงลักอันดับสุดท้ายก็คือเสร็จเลยนะคะทุกคน โอ้อร่อยมากๆเลยอร่อยเลยนะคะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยทุกคนหอมใบแมงลักหอมใบ สามเม็ดนะคะเนาะ3 ลูกนะคะเพื่อนๆ3 ลูกนะคะ แซ่บๆเลยนะ มาจะใส่ข้าวเบือเลยนะคะเพื่อนๆข้าวเบือกับพริกนะคะเนาะ วันนี้เราจะกินแกงหน่อไม้ไร่กันนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ เราต้องทำน้ำเยอะๆเผื่อเราใส่ผักด้วยเนาะจะใส่ใบแมงลักอันดับสุดท้ายก็คือเสร็จเลยนะคะทุกคน โอ้อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานด้วยกันค่ะนะคะเพื่อนๆดูน้ำเหนียวประมาณนี้นะคะเนาะ เหนียวประมาณนี้เอาใส่อีกนิดนึงนะคะ แกงหน่อไม้ของเราเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาปิดแก๊สแล้วนะคะ มาใส่พริกประมาณเนาะเราจะมีผัก ยอดฟักทองแล้วก็จะมี แมงลักด้วยนะคะ น้ำปลาร้าไปเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ในน้ำปลาร้าจะมีผงปรุงรสแล้วน้ำสามเม็ดนะคะเนาะ3 ลูกนะคะเพื่อนๆ3 ลูกนะคะ แซ่บๆเลยนะ พอใบแมงลักยุบก็ใช้ได้แล้วนะคะเนาะ หน่อไม้ไร่ของเรา ต้มจืดเรียบร้อย น้ำพอดีรอบที่แล้วยายไม้ทำน้ำแบบ น้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เราต้มจืดแล้วนะคะหน่อไม้เนาะก็แกงไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆแกงไม่นานเนาะ แกงหน่อไม้ของเราเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงปิดแก๊สแล้วนะคะ พอใบแมงลักยุบก็ใช้ได้แล้วนะคะ หน่อไม้ไร่ของเรา ต้มจืดเรียบร้อยทำให้ ผักเขาสุกนิดนึงเนาะค่ะเนาะผัก ยอดฟักทองของเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาชิมรสดูนะคะแล้วก็ใส่น้ำยะนางไปเลยเราไม่ได้แกงเยอะนะคะเนาะ แกงประมาณ1 ถ้วยใหญ่ๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เปิดแก๊สแล้วนะคะหน่อไม้ไร่เนาะ ยายมาจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้เคี้ยวแบบอร่อยๆนะคะเนาะ น้ำพอดีเลยนะโอเคปิดแก๊สไปแล้วสุกแล้วค่ะ น่าทานจังเลยเพื่อนๆจ๋าเนาะเราจะมีผัก ยอดฟักทองแล้วก็จะมี แมงลักด้วยนะคะ น้ำพอดีรอบที่แล้วยายไม้ทำน้ำแบบ น้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีทำให้ ผักเขาสุกนิดนึงเนาะค่ะเนาะผัก ยอดฟักทองของเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาชิมรสดูนะคะแล้วก็ค่ะทุกคนนะ เราต้องทำน้ำเยอะๆเผื่อเราใส่ผักด้วยเนาะ น้ำพอดีรอบที่แล้วยายไม้ทำน้ำแบบ น้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเลยนะคะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยทุกคนหอมใบแมงลักหอมแบบ แกงหน่อไม้ของเราเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาปิดแก๊สแล้วนะคะ ทานด้วยกันค่ะน้ำปลาร้าไปเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ในน้ำปลาร้าจะมีผงปรุงรสแล้วนะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะหน่อไม้ไล่เนาะ ยายมาจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้เคี้ยวแบบอร่อยๆนะคะเนาะ อร่อยเลยนะคะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยทุกคนหอมใบแมงลักหอมแบบ ยายมา